สอบถามคุณหมอธีรพลนิดหนึ่งครับว่าการตรวจการนอนหลับเนี่ยรูปแบบการตรวจตรวจยังไงครับตรวจการนอนหลับ
ครับการตรวจการนอนหลับนะครับหรือ Sleep Test นะครับ ง่ายๆเลยครับคนไข้มาทำเรื่องที่โรงพยาบาลนะครับตรวจคัดกรองประเมินหรือเราอาจจะ นัดออนไลน์มาก็ได้ครับคนไข้ต้องมานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะครับแล้วเราจะมีการติดมอนิเตอร์เรียกได้ว่าทุกอย่างของคนไข้เลยครับการทำงานของสมองการทำงานของกล้ามเนื้อการทำงานหัวใจนะครับออกซิเจน ในเลือดนะครับโดยที่มีผู้ดูแลคนไข้อยู่เฝ้าตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็ทางห้องเราแน่นอนครับสบายหลับสบายแล้วก็ผ่อนคลายแน่นอนครับ
จะสอบถามคุณหมอธีรพลสมมุติถ้าผมเป็นโรคนอนกรนเนี่ยครับหรือว่าหยุดหายใจขณะหลับแล้วนะครับ มันมีวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
ครับ ครับโรคหยุดหายใจขณะหลับนะครับแบ่งเป็นสาม ความรุนแรงนะครับแบบน้อยแบบกลางแบบมากเราก็จะรักษาตามระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นของคนไข้นะครับโดยที่ระดับน้อยคนไข้อาจจะยังไม่ต้องใช้การรักษาที่ ซับซ้อนอะไรนะครับออกกำลังกายลดน้ำหนักควบคุมอาหารนั่นก็เพียงพอแล้วแต่ในกรณีที่คนไข้เป็นเยอะเป็นมากโดยผลการตรวจที่ออกมาเนี่ยครับเราก็จะมีการรักษาแบ่งเป็นสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือการผ่าตัดนะครับโดยแก้ไขส่วนที่มันอุดตันหรือว่าทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการหยุดหายใจขณะหลับสองคือการใช้เครื่องมือหรือที่เราเรียกกันปัจจุบันว่า ซี แพป นะครับเป็นเครื่องอัดอากาศความดันสูงที่คนไข้จะต้องใส่ทุกคืนก่อนนอนนะครับ
แล้วกรณีที่มีเด็กนอนกรนนะครับเด็กนอนกรนเนี่ยมีจะให้คุณหมอแนะนำนิดนึงว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็จะเจอปัญหาเรื่องของเด็กนอนกรนบางคนก็จะมี เป็นภูมิแพ้หายใจลำบากกลางคืนหรือบางคนก็คือรู้สึกเหมือนเขาเป็นทอนซิลบ่อยอยากให้ให้คุณหมอแนะนำเลยว่ามีวิธีการดูแลรักษายังไงให้คุณหมอแนะนำว่ามาพบคุณหมอครับ
ครับสำหรับเด็กที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าน้องนอนกรนบ่อยๆนะครับเป็นภูมิแพ้แล้วรักษาด้วยยาไม่ดีขึ้นนะครับก็ควรจะมาตรวจนะครับเราก็มีการตรวจสำหรับเด็กเช่นกันนะครับ ในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่การโต ของทอนซิลหรืออะดีนอยด์นะครับก็ทำให้เด็กนอนกรนได้นะครับการรักษาก็มีทั้งการให้ยาและผ่าตัดนะครับ
เด็กๆนี่ถ้าเป็นนอนกรนมากๆนี่เป็นผลเสียยังไงบ้างครับ
สำหรับเด็กๆนะครับถ้านอนกรนมากๆเนี่ยก็อาจจะมีผลเสียในเรื่องของความจำนะครับการเรียนของเด็กนะครับสมาธิอาจจะสั้นลงเด็กอาจจะต้องมานอนกลางวันชดเชยนอนหลับในห้องเรียนซึ่งจริงๆไม่ใช่ความผิดของเด็กเลยนะครับเด็กเป็นโรคที่สามารถรักษาได้ครับ
ก็เวลาเวลาปกตินะครับคุณหมอเนี่ยไม่ได้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเคียนซา คุณหมอจะทำงานอยู่ที่ไหนครับผมถ้าเกิดผมจะไปปรึกษาคุณหมอได้เนี่ยผมจะไปปรึกษาที่ไหนได้บ้างครับผมก็คนสุราษฎร์เหมือนกัน
ครับก็ผมทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งสุราษฎร์ธานีนะครับออกตรวจทุกวันพุธพฤหัสนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตนะครับออกตรวจทุกวันศุกร์นะครับส่วนโรงพยาบาลเคียนซาก็ออกตรวจทุกวันจันทร์นะครับก็สามารถมาปรึกษาได้เรื่องของการนอนกรนนะครับหรือว่า แนะนำในการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหยุดหายใจขณะหลับครับ
นอกจากโรคนอนกรนแล้วคุณหมอเชี่ยวชาญโรคอะไรบ้างครับเผื่อที่จะแนะนำให้ญาติๆไปปรึกษาคุณหมอได้ในกรณีที่ว่า ไม่สามารถสะดวกมาที่โรงพยาบาลเคียนซาครับ
ครับก็เรื่องอที่เชี่ยวชาญนะครับก็เรื่องของหูคอจมูกนะครับเรื่องภูมิแพ้นะครับเรื่องไทรอยด์นะครับเจ็บคอเรื้อรังกรดไหลย้อนนะครับก้อนที่คอนะครับหรือว่าเรื่องของเจ็บคอเรื้อรังต่างๆครับสามารถเข้ามาพบแล้วก็พูดคุยเพื่อหาสาเหตุและการรักษาได้ครับ